Spider-Man Spider-Man ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีครับกับ Spider-Man Minifigure Collection นะครับ พวกนี้เคยทำคลิปนะให้ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะ เวลามีชุดใหม่ๆออกมา ก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรียกว่า Spider-Man เป็น character ที่ผมมีเนี่ย mini figure เยอะที่สุดแล้ว เยอะกว่า Iron Man อีก ตอนนี้เรียกว่าชั้นหนึ่งที่เตรียมไว้เนี่ยเต็มชั้นแบบเนี้ยเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนหมดเลย วู้ แต่วันนี้เราจะมาดูนะครับผม Miles Morales Spider-Man Across the Spider-Verse ครับ ออกมาอีกนะครับ Peter Parker เบรกไปก่อน <laughs> มีนี่เลย Mary Jane มาอีกหนึ่งตัวนี่เลยแฟนๆ นะครับผม Michelle Jones Mary Jane แล้วก็ Gwen Stacy นะครับ นี่เลย เดี๋ยวไล่กันไปให้ดูนะ ใครอยากรู้ว่ามีกี่ตัวลองนับกันเองแล้วกันตอนนี้ นี่คือชุดใหม่ๆที่เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็นี่เลย 2 ชุดล่าสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ดูกัน นะ แล้วก็มีพิเศษด้วยตรงนี้ชุดประหลาดอีกหนึ่งชุดนะครับ Miles Morales Penny Parker Spider-Ham นะเรียกว่าครบแล้วนะ Multiverse เปิดขึ้นมานี่ต้องรอภาค 3 Beyond the Spider-Verse กันต่ออีก เพราะว่าภาค Across the Spider-Verse เขาบอกว่ามันมี Spider-Man นั้น 200 กว่าตัวเลย นะแล้วก็พวกนี้ครับชุดพิเศษต่างๆ ทั้งจากเกมจาก การ์ตูนจากหนังนะอันนี้เป็นเซตจาก Spider Book ของ SY นั่นเองนะครับผม เต็มแถวครับกับ Spider-Man อ่ะเดี๋ยวไปดู 2 ชุดใหม่กันครับผม ก่อนไปดูชุดใหม่ครับ เดี๋ยวไล่ดูชุดแปลกๆนี่ก่อนเลย มี 7 ตัว ของค่ายซิงค์นะครับผม ไม่ได้มาชุดเดียวกันนะ เพราะว่าไม่งั้นมันต้องมี 8 อ่ะ อันนี้ได้มา 7 ตัว อันนี้ไม่ได้อยู่ใน Spider-Verse comic ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น Singverse Lego จีน Spider-Man Thor อันนี้ Spider-Man อะไรอ่ะ อารมณ์แบบไซบอร์กเหรอ มีดาบ อันนี้เป็น Spider-Man อัศวิน Knight อันนี้ Spider-Man Wolverine เหรอ Spider-Wolf <laughs> อันนี้สไปเดอร์แมนอินเดียนแดงนะฮะ ตัวนี้ก็ Assassin Spider-Man อะไรสักอย่างเหมือนกันเท่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มี Spider-Man กัปตัน Spider-Man ประหลาดดีก็เลย เอามาเก็บไปด้วยแล้วกันนะครับผมของค่ายซิงนะครับชุดนี้ ย้อนดูนะครับตั้งแต่ Across the Spider-Verse ออกมาก็มีออกมาหลายชุด อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ของค่ายโครุตนะครับ KT 1069 นะครับรหัส มี 8 ตัวครับ แต่จัดมาแค่ 6 ไม่ได้จัดอีก 2 ตัวมาก็คือ Iron Spider แล้วก็ Gwen Stacy เพราะว่ามันซ้ำนะครับผม ส่วน 6 ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็นี่เลย Miles Morales เจ้า Spot Scarlet Spider มี Mutant Spider-Man Penny Parker ตัวนี้น่ารัก แล้วก็ Spider-Man เวอร์ชัน Wrestler นะ ไปมวยปล้ำก็เท่เลยนะ ตัวนี้เก๋ที่มีมือประหลาดมานี้เป็นนิ้วนะครับผมก็ สวยดีโครุชชุดนี้นะครับ ชุดต่อมาครับผมจากค่าย G นะครับผมรหัสคือ G0120 นะครับ มี 8 ตัวนี้เลยนะครับผมนะมี Miles Morales Classic Suit อันนี้ชอบมากกับ Miles Morales 2099 สูตรนะครับผมนะมันจะมีชื่อแปลกๆ Crimson Suit อะไรแบบนี้ลองดูตามรูปนะ ก็ถือว่าโอเค แปลกดีชุดนี้สวยดีสกรีนมาได้ ชัดเจนด้วยนะครับกับค่าย G นะครับ ต่อมาอีกชุดหนึ่งครับกับ G0124 ครับผม นี่เลย 8 ตัวครบเซต Spider-Man Across the Spider-Verse Miles Morales Toy Spider-Man Spider-Punk Spider-Man 2099 Spider-Man India Spot Spider-Woman แล้วก็ Gwen Stacy มีหัวกับผมมาเปลี่ยน แล้วก็มีหน้ากากกับฮูดด้วย ชุดนี้เรียกว่าสวยทุกตัวเด็ดมากเจ๋งมากนะครับนะที่ชอบเลยน่าจะเป็น Spider-Man India นี่แหละที่มาใหม่แล้วก็ Spider-Woman นะ Spot ตัวนี้ก็สวยนะครับผมนะ Spider-Punk ก็เจ๋งอะ่ะ เรียกว่าตัวที่เป็นแบบ character เสริมจาก Across the Spider-Verse เขาจัดมาให้เรียบร้อยเลยนะ ใครอยากได้ก็ไปจัดกันชุดนี้ค่าย G มาถึงคิวชุดใหม่บ้างครับกับ KT นะครับโครุต1072 นั่นเอง ออกมาแค่ 6 ตัวครับผม แล้วก็เป็นตัวที่แบบว้าวๆนะ ไม่คิดว่าจะทำออกมารออยู่เหมือนกัน แล้วโครุตก็ปล่อยออกมา ก็ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ มีเป็นสไปเดอร์แมน6แขนนะ เป็น Mutant หรือเปล่า แบบนี้นะครับ จะมีแขนมาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เป็นแขนสีเรียบ นี่แหละครับ เป็นแขนสีน้ำเงินแดงนะ แขนสไปเดอร์แมนอีกหนึ่งชุดนะ กับแขนแบบชุดขาดนะ เป็นสีเนื้อแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเล่นได้ ต่อมานี่เลยมิเกล Spider-Man 2099 ก็สกรีนลายมา เต็มเต็มสวยดีนะ มีผ้าคลุมแบบนี้มีหัวเปลี่ยนนะ เป็นหน้ามิเกลกับทรงผมมาให้ด้วย ก็ถือว่าแจ๋วเลย อีกหนึ่งตัวไฮไลท์เลยครับกับ Spider-Man Prowler ของเรา นี่เลยเท่มากนะ ตอนจบ Earth ไหนนะ ตอนแรกคิดว่ายังจะไม่ทำนะ จะรอภาค 3 ด้วยนะ แล้วก็มีหัวกับทรงผมมาทรงผมมาจะแบบไม่ค่อยเหมือนแต่ก็เท่ละ เออ นะ dreadlock ตัวนี้แต่เหมือนถ้าเกิดใส่ผมเข้าไปต้องถอดผ้าคลุมออกนะครับ เพราะไม่งั้นจะติดผ้าคลุมแบบนี้นะครับ กับ Spider-Man Prowler Miles Morales ตัวต่อมาครับก็เท่มากๆนะ ไม่คิดว่าจะมีใครทำก็ทำออกมาแล้วกับ Blacken Spot ตอนเจ้า Spot กลายเป็นสีดำนั่นเองนะครับ แจ๋วเลยนะ แล้วก็มีแขน 6 แขนมาให้เหมือน Spider-Man เลยเป็นแขนสีดำแบบนี้ ให้เจ้า Spot เปลี่ยนเล่นได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ชอบเลย ตัวต่อมาครับผมอีกหนึ่งตัวที่รอนะครับผมแล้วก็โครุททำออกมาก็คือน้อง Spider Byte นั่นเอง นี่เลย สวยเลยสกรีนมาเต็มตัวนะ เดี๋ยวเป็นแก๊ง Miles Morales ภาค 3 น่ารักมาก และตัวสุดท้ายจากเซตนี้ครับ อันนี้ก็แอบงงแต่เจ๋งครับผมกับ Rhino นั่นเองเวอร์ชันนี้ มันมีเลโก้แท้ออกมาชุดแบบว่าเป็นเหมือนแบบสไปเดอร์แมนชุดเด็กอะ่ะ ใช่ไหมเท่นะ Rhino ตัวนี้นะโครุททำออกมาให้ก็สวยงามครับผมเล่นกันได้ และอีกหนึ่งชุดใหม่ครับที่เพิ่งออกมากับค่าย G รหัส 0126 ครับผม นี่เลยมี Spider Sense อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูกัน 4 ตัวนี้แปลกๆหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากขวามือชื่อมันคือ Spider-Man Unlimited ต่อมาคือ Insomniac Spider-Man ตัวที่ 3 ชื่อว่า 1962 Spider-Man ตัวที่ 4 คือ Spectacular Spider-Man นะครับผม ส่วน 4 ตัวนี้เดี๋ยวดูกันรู้จักกันอยู่แล้วนะ Scarlet Spider มี Spinneret Spider Noir แล้วก็แน่นอน Peter B. Parker นะครับผม ไฮไลท์ของเซตนี้เลยก็คือจะมีมือนะรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เป็นไอมือท่าปล่อยยิง Spider Web แล้วก็มี Spider Web แบบนี้ออกมาให้ เขาก็มีมือธรรมดาที่เป็นโค้งๆนะมาให้ด้วยนะครับ ก็นะสนุกดีเปลี่ยนเล่นได้นะครับ ใครชอบก็ลองดู คราวนี้มาดูไอ้4ตัวนี้ครับผมนี่เลยเห็นชัดๆเลยเห็นไหมมันจะมีแบบว่าพลาสติกแตกๆไปนะ ตัดมาแล้วมันแตกครับ งานไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะให้มาเล่น แล้วก็เป็นพลาสติกเราต้องมาพับแล้วก็ใส่ที่คอแบบเนี้ยแอบเกะกะนิดนึงนะ ดูแบบนี้มันก็สวยดีอะถ้าเกิดใครชอบเล่นนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่มีผ้าคลุมก็เป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้เหมือนกันใสๆนะครับ ก็แอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบนี้ชอบเป็นผ้ามากกว่า หรือเป็นแบบพลาสติกไปเลยอะไม่ใช่เป็นในตัวเนี้ยนะแต่รวมๆแล้วก็แปลกดีนะ มีตัวนี้สกรีนออกมาเท่ดีนะ แต่หน้าตาแอบ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ คราวนี้มาตัวที่ชอบก็คือนี่เลย Scarlet Spider ตัวนี้สกรีนเท่ลงเงาอะไรมาที่ชุด แล้วก็มี hood มาแบบนี้ตัวนี้ถือว่าสวยดีครับ Spinneret นะก็ใช้ได้นะครับสกรีนสวยดี และก็นี่เลย Spider Noir นะครับผมออกมาหลายเวอร์ชันแล้ว Spider Noir แต่ตัวนี้เท่เลยชุดมาเป็นแบบพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับ หมวกเท่ด้วยนะ ตัวนี้ใครอยากได้ Spider Noir ไปเก็บแนะนำเลย เจ๋งดีครับ Spider Noir ตัวนี้ และตัวสุดท้ายครับกับ Peter B. Parker Spider-Man ของเรานั่นเองนะครับผมนะชุดสีชมพู ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งมา เสียดายไม่ทำน้องเมเดมาให้อีกตัวหนึ่งนะ จะน่ารักมากนะ อุ้มน้องเมเดหรือแบบแขวนแบบในแอนิเมชันก็จะเจ๋งมาก ๆ เลยสำหรับ Peter B. Parker มีอีกหนึ่งตัวครับจัดมานี่เลย Mrs. Chen ของเราจาก Venom นะครับ อันนี้คือค่ายทีวีชุดนี้เลยมีออกมาอีก Venom Deadpool แต่ไม่ได้จัดละ จัด Mrs. Chen นะไม่มี mini figure มาก่อนเลยก็น่ารักดีนะครับ อยู่ดีๆ Mrs. Chen ก็โผล่มาใน Across the Spider-Verse ด้วยก็เท่มากเลยนะครับ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งครับไม่ได้สั่งมาพอแล้วกับ Spider-Man ตอนนี้นะครับ กับค่าย KOF นะครับ KF 6188 นี่เลยครับ ออกมา 8 ตัวนะ มี Spider-Man 2099 นะ ตัวนู้นตัวนี้แล้วก็มี Spider-Man ที่เป็นไซบอร์กด้วย Spider-Punk ตัวนี้ ก็แอบน่าสนใจอยู่เหมือนกันจัดดีไม่จัดดีเนี่ย ใครจัดมาแล้วสวยไม่สวยลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยกับ KOF ชุดนี้ครับ รวม character นะครับผมจาก Spider-Man Across the Spider-Verse มานะครับผม ลองย้อนดูกันเองแล้วกันนะ ตัวไหนจากค่ายไหนนี่คือตัวที่ชอบของแต่ละชุดนะครับ ลองเลือกดูจะได้ไม่ต้องจัดทุกชุดทุกตัวมาซ้ำๆกันนะ นี่เลยเด็ดๆ ทั้งนั้นนะ ก็เรียกว่าครบแล้วนะ Miles Morales Gwen Stacy Prowler Miguel นะ 2099 Spot 2 เวอร์ชันขาวดำ Spider-Man India Spider Noir Mrs. Chen Spider Byte Scarlet Spider Spider Woman Spider Ham นะ Peter B. Parker Spider Punk Penny Parker และแน่นอนนะ Droid Nendoroid ของ Penny Parker นะ แต่ยังไม่มีเวอร์ชันใหม่ออกมาต้องรอ Beyond the Spider-Verse แน่นอนนะ นี่เลยครบแก๊งแล้วนะครับผม อยากได้อะไรอีก อยากได้ T-Rex <laughs> กับ Spider แมวนะ ต้อง custom เอานะ เห็นมีคนทำอยู่นะครับผม เหมือนเดิมครับทุกคน Great power come with great responsibility ไปละ Peace.